ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานพื้นไม้ปาเก้ขัดพื้นไม้จริงชนิดทุกขนาดบริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง
ขัด ทุก
95% ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร 081-440-3952 โทร 090-409-4788 ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานทาเคลือบสีโพลียูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห้อรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร 081-440-3952 โทร 090-409-4788 สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่ 109/388 หมู่ 1 หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 12110